ไม่ม
ไปี
คิวจิ๋วแล้วเราก็ไม่ขาย
นี่นะครับสภาพโดยรวมข้างใน
ที่เขาจัดดอกบัวด้วย
เห็นไหมครับ
เนี่ยแม่ชอบมากเลยขากลับเอาไปฝากแม่ได้ไหม
กุฏิ
เนาะ
แล้วขากลับให้มาท่านแม่นี่เนาะ เราขอไปฝากแม่รัศมี
สภาพโดยรวมนะครับ อันนี้
ชอบดอกบัวมาก
อ่าใช่พี่เสือที่
แล้วก็ดอกนิดเดียวนะกรุงเทพเราเนาะ
ประมาณแค่นี้
หาดอกใหญ่บอกขอแพงหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอมันไม่ได้ของใหญ่
อ่า อืม มันจะสวยไม่มีด้วยสิ
หาไม่ค่อยมี แต่ดูว่าจะถวายดอกบัวโอ้โห ยอด
ยังไม่ได้ดูห้องน้ำเลยอ่ะ
ไม่มีห้องน้ำ
มี
มีค่ะ
ค่ะอ๋อ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ข้างในเหรอ
มีค่ะ
ไหนไหนเปิดประตู
นี่
เปิดได้เหรอ มีแค่นี้มั้งพี่
อันนั้น
อ๋อ มีอีกเหรอ
น่าจะเป็นห้องที่ปฏิบัติ
อืม
เดาเอาว่าจะเป็นห้องที่ท่านปฏิบัติเนาะ
อ๋อ
ห้องนั่ง
คาดว่านะเดาเองเพราะว่าห้องน้ำไม่มีในตัว
อ๋อ
ท่านไม่เอาห้องน้ำในตัวท่านขอห้องน้ำข้างนอก
อืม
ท่านบอกเลยว่าไม่เอาห้องน้ำในตัว
หลังละ
มีห้องเล็กด้วย สุดยอด สุดยอด ใช้ได้ใช้ได้
ดูไม่น่าเชื่อ เนาะ70,000
อืม
แต่ว่าวัสดุก็คงหายาก
คาดว่า
ก็แพง
โอ้น่าจะติดแล้ว
อ่า
นะคะสุภาพ